สาม เทคนิคทำคลิปขายดี ถ้าวันนี้คุณออกมาทำคลิปขาย ออกมาทำนายหน้าแล้วขายไม่ได้ คุณอาจจะพลาดอะไรไปบางอย่าง วันนี้ครูจะมาให้ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณทำคลิปขายดี หนึ่ง พูดในสิ่งที่คนอยากฟัง พูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง เช่น สิ่งที่เขาจะได้รับ ผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับ และความคุ้มค่า พูดให้สั้นกระชับและเข้าใจง่าย หลายคนไปเสียเวลาพูดถึงสรรพคุณวิธีการใช้เยอะแยะมากมาย ไม่เข้าเรื่องถึงสิ่งที่เขาจะได้สักที ถึงผลลัพธ์ที่เขาจะได้สักที มันจึงทำให้เขาไม่ดูคุณและปัดผ่านทำให้คุณขายไม่ได้ สอง พูดถึงสิ่งที่น่าสนใจ อย่างเช่นโปรโมชั่นที่เขาจะได้รับจากราคาปกติเท่านี้ เหลือเท่านี้ หรือโปรของแถมมีอะไรมั่ง หรือค่าส่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนซื้อสินค้าเขาสนใจ มันจะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สาม ทำคลิปให้กระชับไม่ยืดเยื้อ เจ็ดถึงสิบ วินาทีแรกคุณต้องทำให้เขารู้ว่าเขาจะได้ผลลัพธ์อะไรจากการซื้อสินค้าของคุณ จากการใช้สินค้าของคุณ คุณต้องรู้ว่าคนที่เขาต้องการจะซื้อสินค้านั้น เขาหาข้อมูลมาก่อนแล้ว เขาดูคลิปมาก่อนแล้ว คุณจึงต้องสรุปให้สั้นกระชับ เพื่อทำให้เขาเข้าใจง่าย ด้วยการพูดถึงสิ่งที่เขาจะได้ ความคุ้มค่าที่เขาจะได้ โปรโมชั่นหรือ offer ต่างๆ ที่จะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าซื้อจากคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเพิ่มยอดขายและทำให้คลิปคุณขายได้ ให้เอา สาม เทคนิคนี้ไปทำ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำคลิปแล้วขายดี อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ